สวัสดีครับเพื่อนๆสหายสายเขียวทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมานั่งคุยกันนะเพื่อนๆนะ พอดี ไปได้ยินไอ้คำเก่าๆเมื่อก่อนที่เขาว่ากันนะ ว่าสูตรน้ำกระท่อมใช่ไหม มันจะมีสูตร ยากันยุง แล้วก็ที่เขาเรียกสูตรอวตารสูตรยากันยุง สูตร ประหลอด แล้วก็สูตร ขี้เถ้าผี เดี๋ยววันนี้เรา ลองมาวิเคราะห์กันนะ ว่าจริงๆแล้ว ทำไมชาวบ้านเขาคิดแบบนั้น ทำไมเขาคิดว่า ว่าพวกเราอะ พวกที่กินน้ำกระท่อมอะ ทำไมใส่ยากันยุง ใช่ไหม มันมีที่ไปที่มานะเพื่อนๆ <laughs> พวกนี้มันมีที่ไปที่มา แล้วเขาบอกว่าสูตรยากันยุงมันมาจากไหน ทำไมถึง มีข่าวออกมาได้ว่า วัยรุ่นที่ต้มน้ำกระท่อมมันใส่ยากันยุงกินกันมันมีที่ไปที่มาก็คือ สมัยก่อนนะเด็กวัยรุ่นทางภาคใต้อะ เวลาเขานั่งกินกันใช่ไหมเวลาเขานั่งกินกันที่บ้านแบบเนี้ยไปนั่งกันในบ้านในอะไรแบบเนี้ยมันกินกันทีหลายคนวงนึงมันสิบสิบคนแบบเนี้ย พ่อแม่เขาก็ไม่ชอบพ่อแม่เขาก็ว่าอะไรแบบเนี้ยทำนองนั้นนะ พ่อแม่เขาก็จะด่า เขาก็เลยจำเป็นต้องแอบไปนั่งกินที่เปลี่ยวๆ ไปแบบว่าที่ว่ามืดๆไม่มีคนเห็นและอีกอย่างนึงสมัยนั้นตำรวจเนี่ย เคี่ยวมากๆเรื่องน้ำกระท่อมเนี่ย ตำรวจเห็นวัยรุ่นกินน้ำกระท่อมนะดีใจกว่าเห็นวัยรุ่นกินเสพยาบ้าอีก น้ำกระท่อมได้ตังค์อะ ใช่ไหม ประกันตัวอะไรหลายอย่างเสียได้ตังค์หลายช่องทางอะ นั่นเนี่ยยิ่งถ้าเป็นพวกผลิตอะไรแบบนี้กำลังต้มอยู่สมัยก่อนผลิตนี่แพงมากนะเพื่อนๆนะถูกจับนะถูกปรับกี่บาทไม่รู้ที่ศาลต้องติดคุกสี่ถ้าเราไม่มีตังค์นอนคุก48วันนะเพื่อนๆนะ นั่นเนี่ยแต่ถ้าเป็นเสพเนี่ย สมัยก่อนจะ นอนคุก2คืน แล้วก็ไปเสียค่าปรับที่ศาลแต่เราไม่ต้องจ่ายตังค์ถ้าเรานอนคุก2คืนนะศาลก็จะ ตัดให้ ถึงทีเนี้ย <coughs> ก็ต้องแอบไปนั่งกินกันที่เปลี่ยวๆใช่ไหมอันนี้มันก็มาต่อนะ ก็คือไปแอบไปนั่งกินกันที่เปลี่ยวๆที่มืดๆถึงทีเนี้ยเวลาไปซื้อน้ำแข็ง พอต้มเสร็จก็ไปซื้อน้ำแข็ง ซื้อโค้กซื้ออะไรแบบเนี้ยก็ไปร้านค้าก็ไปบอกร้านค้าว่าเอาโค้กเอาน้ำแข็ง แล้วก็บ๊วยพวกเนี้ยเอายากันยุง ถึงทีนี้ร้านค้าใช่ไหมร้านค้ามันก็คิดว่า เด็กวัยรุ่นนะ <laughs> เอายากันยุงอะ ไปใส่น้ำกระท่อมกินแต่จริงๆไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ เขาเอาไปจุดไล่ยาไล่ยุง <laughs> ยุงมันเยอะนั่งกินกันในป่ายาง ยุงมันกัด <laughs> ถึงแม่ค้าก็ ด้วยปากแม่ค้านะก็รู้อยู่นะ <laughs> พูดกับชาวบ้านไปเรื่อยบอกว่า ไอ้ลูกคนนั้นมาซื้อ น้ำต้มไปเอายากันยุงอะไรไปใส่กันเนาะพอพูดไปเรื่อย <laughs> ถึงพอดีมีนักข่าวช่วงหนึ่งที่ว่าเขาปราบปรามอย่างหนักนะ นักข่าวมาทำข่าววัยรุ่นกินน้ำกระท่อมก็ถูกวัยรุ่นถูกจับนี่แหละ แล้วก็ไปถามชาวบ้านถามอะไรตัวนั้น <laughs> เขาก็บอกนักข่าวก็ได้ยินว่าใส่ยากันยุงใส่อะไรแบบนี้ก็เลยเอามาออกข่าว ก็เลยกลายเป็นข่าวดังว่า น้ำกระท่อมใส่ยากันยุงกัน แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะเพื่อนๆนะไม่มีใครใส่หรอกใส่ทำไมตายเพื่อน <laughs> ใครกินนะ ไอ้นักข่าวก็แม่ชาติ <laughs> ไม่คิดเลยอะใครมันจะกล้ากินนะใช่ไหม ถึงก็ ปลอด ใส่ปลอดนี่ อันนี้ผมคิดเอาเองนะไอ้ปลอดนี่นะผมว่า น่าจะไปซื้อปลอดวัดใกล้มาสมัยก่อน <laughs> ซื้อมาถึงก็มาทำตัวดูดน้ำแข็ง ไม่ได้เอามา ใส่น้ำต้มอะไรหรอกจริงๆแล้วอะใช่ไหม นั่นไงผมว่าไม่น่าจะเอามาใส่กินไม่ได้ปลอดมันตายมันอันตรายนะเพื่อนนะใครมันจะไปกิน พวกคนกินน้ำต้มเขาก็ไม่ได้โง่เขามีหัวเขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกันเขาก็รู้ว่าอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้ใช่ไหม ใครมันจะไปใส่ผมถามนี่ <laughs> เป็นเราเราก็ไม่กินเรารู้อยู่ใช่ไหมเพื่อนนะใส่ไปแล้วกินแล้วมันตายไม่มีใครอยากตายหรอก ใช่ไหม ถึงไอ้ขี้เถ้าผีนี่ตะแกรงอะไรพวกนี้สมัยนั้นที่ว่ามันเป็นข่าวดังอยู่ที่ไปลักตะแกรงลักอะไร ผมว่าน่าจะเป็นพวกที่ว่ากินน้ำกระท่อมแล้วคือไม่ได้ทำการทำงาน คือไปลักเศษเหล็กลักอะไรมาขายนะผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า นั่นแหละใครมันจะไปไม่ใช่หมอผีที่ไปเอาขี้เถ้าผีมากินใช่ไหม มันไม่ใช่หมอผีสักหน่อยใช่ไหม เออ นั่นแหละบางที สายเขียวเราสมัยก่อนนี่น่าสงสารนะ กินทีลำบากแอบโอ้ย ใช่ไหมไม่ได้แอบอะไรพ่อแม่ไม่ว่านะแต่แอบตำรวจแอบตำรวจนี่รู้บ้านนี้กินน้ำต้มนี่แป๊บเดียวมานั่งเฝ้าถึงหน้าบ้านเลยจริงๆมันตามเลยนะ ถ้าเป็นภูเก็ตสมัยก่อนนะมันไปนั่งเฝ้าร้านน้ำแข็ง ไปนั่งเฝ้าตามร้านน้ำแข็ง มันขี่ตามไปเลยพอเราซื้อน้ำแข็งบุ๊บซื้อน้ำแข็งบดกันใช่ไหมสมัยก่อนซื้อน้ำแข็งบดกัน10 บาทได้ถุงเบ้อเร่อเลย มันขี่ตามไปเลยนะมันรู้ว่าเรา ใช้น้ำแข็งบดมันรอนะมันขี่บางทีไปดักรอเรานะ ไปนั่งรอเราที่บ้านนะรอให้เรากำลังต้มกำลังอะไรไปนั้นคือ ถ้าเรากำลังต้มเนี่ยเราเททิ้งสมัยก่อนนะเททิ้งก็ไม่ทันเพราะว่ามันยังมีกาก ใช่ไหมแต่ถ้ามันกองเสร็จแล้วบางทีเดี๋ยวมันเอากากไปทิ้งแล้วถ้าเหลือแต่น้ำใช่ไหมเหลือแต่น้ำที่เรากินกันนะ พอมันเททิ้งก็คือพอตำรวจเข้าบ้านมันก็จบใช่ไหมไม่มีอะไรแต่นั้นเนี่ยใช่ไหม จริงๆอ่ะ ไม่มีสูตรพวกนี้รับประกันไม่มีใครกินแน่นอนนะหรือว่าใครเคยกินลองคอมเมนต์มาดูนะอยากรู้เหมือนกันว่ามีกินจริงไหม นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็มานั่งเล่าให้ฟังกันว่า ที่มาของ สูตรยากันยุงที่ไปที่มามันมาจากที่ไหน ลอง มาเล่าให้ฟังดู นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรวิ่งเก็บอยู่ด้วยเพื่อนๆวันนี้ จัดไป เดี๋ยวผม EP หน้ามาเล่าเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องที่ว่าโดนจับ2 ครั้งอ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่าฮาฮาอย่างฮาเลย ว่าทำไมถึงโดนจับ มีเรื่องเล่าอย่างฮาเลยโดนกัน <laughs> บอกว่าสุดยอดอะนั่นเลยเดี๋ยวกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยว EP หน้ามาเล่าดีกว่าว่า มาเล่าดีกว่าว่าทำไมโดนจับนะกินกันยังไงอยู่ยังไงถึงโดนจับนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง EP หน้า EP นี้ก็จัดนี่ไปก่อน ไม่รู้จะทำคลิปเลยนะเพื่อนๆนะ คิดไม่ออกแล้ว ไอสูตรที่แล้วที่ทำกินนะสูตรชามิกนะผมใส่ขวดไว้กินโอ้สุดยอดเลยกินตอนเที่ยง ชื่นใจอย่างแรงวิ่งเก็บกลับมาเหนื่อยๆยกมึกโอ้โหได้แรง โอเคนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆนะเอา เรื่อง สูตรยากันยุงมาเล่าสู่กันฟังมาเล่าฟังว่าทำอะไรว่าเป็นยังไงบ้างแบบเนี้ยไม่มีอะไรมากมายวันนี้ โอเคนะวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ